ไปดูข่าวสารในแวดวงไมซ์กันนะคะ ทีเส็บหน่วยงานภาครัฐ บริษัทเอกชน และผู้ประกอบการไมซ์ห่วงใยสุขภาพประชาชนค่ะ ก็เดินหน้าสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์แนวทางการจัดประชุมยังไงให้ปลอดภัยค่ะ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ทีเส็บโดยคุณสุภวรรณ ตรีรรัตน์รองผู้อำนวยการสายงานพัฒนาและนวัตกรรม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมหอการค้าจังหวัด และพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคหอการค้าไทย ณ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่กรุงเทพค่ะ โดยทีเส็บมุ่งเน้นการใช้อุตสาหกรรมไมซ์กระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยข้อมูลต่างๆ จะถูกส่งผ่านจากสภาหอการค้าลงสู่กลุ่มเป้าหมายเอกชนในพื้นที่ทุกจังหวัด เพื่อช่วยสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ ด้านคุณสรานโรจน์สุทัศน์ชูโต ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคกลางและภาคตะวันออก ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนหรือกกร. The Joint Standing Committee on Commerce, Industry and Banking และสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง เกี่ยวกับแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดด้านกิจกรรมไมซ์หลังจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ โดยมีประธานสภาหอการค้า ประธานสภาอุตสาหกรรม สมาคมธนาคารไทย และนายกสมาคมท่องเที่ยวทั้ง 4 แกนหลักภาคเอกชน นำพากลุ่มผู้ประกอบการด้านไมซ์ทั้งบริษัทผู้รับจัดบริการเดินทางที่เป็นนิติบุคคลจดทะเบียนในประเทศไทย หรือ DMCs และสมาชิกสมาคมแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีนำโดยนายกสมาคม มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ และแนะนำสินค้าบริการด้านไมซ์เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจต่อไป และด้วยความห่วงใยใส่ใจในสุขภาพของคนไทย ทีเส็บยังได้นำเสนอแนวทางการจัดประชุมอย่างปลอดภัยให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบด้วยค่ะ ทั้งทางทีเส็บและผู้ประกอบการไมซ์ต่างก็ห่วงใยใส่ใจสุขภาพของคนไทย จึงพร้อมใจกันสวมใส่หน้ากากอนามัย และพกพาเจลล้างมือเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อน